เมื่อยแท้เมื่อยแท้ไปอาบน้ำไหมเมื่อยแท้ เกิดจากแล้ว
ย่องเจ้าของเนาะปะเนี่ยเอาข่อยข่อยสิไปย่องผู้อื่นได้หยังเนาะข่อยก็ย่องเจ้าของแล้วเนาะ แบวมาก อย่าแผ่วอย่าแผ่วของขวัญ เร็วๆไม่งั้นจะลงไลฟ์แล้วนะ อุ้ยซองน่ารักมากทุกคน คือดีมาก อย่าแผ่ว <laughs> ฟาวฟาวมีดูอีก เอาแล้วคุณจะเอาชุดมาใส่นี่ไหม
แฟนคลับโดน
เอาชุดมาไป
ตอนเปิดวันนี้
ชุดขาวมีอยู่แม่นมบอกอยู่ว่ามีแต่ว่าเสื้อยืดเดี๋ยวเดี๋ยวใส่สีอื่นเอา เสื้อสีดำ เสื้อยืดสีดำแล้วก็ใส่สีขาวมันจะได้แบบตัดไปกับเบอร์ ขอบคุณของขวัญค่ะ รถกาแฟข่อยบ่สั่งดอกข่อยย้านข่อยนอนหลับคือพรีเซนเตอร์พะนะเอา เจ้าว่าผู้บ่าวข่อยติ เราอยากนอนเราบ่ค่อยเล่นนำเด้ เออชุดนักเรียนญี่ปุ่นต้องเข้าเลยเด้นี่ มันจะมีชุดพยาบาล มีชุดนักเรียนญี่ปุ่น รอชุดอยู่ค่ะ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วค่ะ แล้วก็มาว่าข่อยอีก ชุดเซเลอร์มูน ขอบคุณครูดาว ชุดญี่ปุ่นที่ว่าถุงเท้ามันดึงขึ้นน่ะ ขาข้างบนไหม พี่ต้องสดชื่นนะ เดี๋ยวมันจะง่วงอยู่ตลอด
มึนตาบ่ขึ้น
เพี้ยเขานี่ <laughs> เพี้ยเขานี่คือซื้อนะ <laughs> เพี้ยเขานี่คือซื้อนะ <laughs> เพี้ยเขานี่คือซื้อนะ ไง
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ